ความจริงคนที่ เขาเรียกว่าคนที่บุญยังไม่ถึงเนี่ย มักจะมองไม่เห็นความสำคัญของการปฏิบัติธรรม คนที่ชีวิตยังไม่ถึงเวลา ก็จะมองเห็นอุปสรรค ข้อไม่ดี มากกว่าข้อดีของการปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมเนี่ย ไม่ได้ยากที่โยมต้องสอบอารมณ์แล้วดึงจิตให้ถึงญาณ1ถึงญาณ16การปฏิบัติธรรมไม่ได้ยากที่โยมต้องพยายามเอาชนะเวทนา การปฏิบัติธรรมไม่ได้ยากที่โยมต้องเพียร ยืน เพียรเดินเพียรนั่ง แต่การปฏิบัติธรรมมันยากที่สุดตรงที่ เราไม่มีกำลังใจจะทำหนึ่ง สองเราออกจากบ้านยากสอง สามรักษาจิตของตัวเองไม่เป็น สี่ ยอมให้ปัญหาที่ผ่านเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ แค่ตาหูจมูกลิ้นกายใจปัญหาที่เรากระทบนะโยมนะแค่นี้เนี่ยมันหนักอยู่แล้วนะ แต่เราไปสร้างปัจจัยที่6ก็คือโทรศัพท์มือถือ ในโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันไม่ได้แค่รับสายโทรเข้าโทรออก มันยังมี direct message มันยังมี LINE มันยังมี Facebook มี Instagram มีโปรแกรมอื่นๆอีกเป็นร้อยๆโปรแกรมที่ทำให้เราเนี่ยส่งจิตออกข้างนอก ดังนั้นมันยากเหลือเกินที่จะใช้พุทธวิธีสมัยก่อน มาให้โยมได้ปฏิบัติธรรมเหมือนกับในสมัยครั้นพระพุทธเจ้า เพราะในสมัยนั้นไม่มีแอร์ ไม่มีมือถือ ไม่มีไลน์ไม่มี Facebook ไม่มี AI ไม่มีปัญญาประดิษฐ์ ไม่มีการติดต่อสื่อสารที่มันไวขนาดนี้ ดังนั้นธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงสังเคราะห์ไว้ วิเคราะห์ไว้ แล้วเปรียบเทียบไว้ว่าธรรมะของพระองค์นั้นเป็นใบไม้กำมือเดียวที่เพียงพอที่จะให้คนนั้นบรรลุธรรม ยังใช้ได้อยู่ ในสมัยหนึ่ง ในสมัยปัจจุบันก็ยังใช้ได้เพียงแต่เราต้องนำธรรมะที่พระเจ้า บรรลุ ธรรมะที่พระเจ้าเห็น นำมาทำอย่างไรให้มันทันโลกให้มันทันกิเลสคน ให้มันทันกับจริตของมนุษย์ อาภาพ เคยบอกคุณโยมว่าปีหน้าจะเขียนหนังสือเนี่ยบทท้ายๆจะมี บทท้ายๆจะเขียนธรรมที่บรรลุ วันนี้ขึ้นมาก็เขียนธรรมะได้หลายหัวข้อ2หน้ากระดาษ A4 นะ อาภาพบอกว่าบางคนเนี่ยบรรลุธรรมเพราะวิปัสสนาคือนั่งยืนเดินนั่งบรรลุธรรม บางคน บรรลุธรรมเพราะสมถกรรมฐานกำหนดคำ กำหนดปฏิบัติและบรรลุธรรม แต่เราเนี่ย ที่นี่เนี่ยสอนให้โยมบรรลุธรรมเพราะอันเนี้ย เพราะเข้าใจในทุกสรรพสิ่ง เพราะการเข้าใจในทุกสรรพสิ่ง ไม่จำเป็นต้องรู้อย่างละเอียดว่าวิปัสสนาคืออะไรเหมือนโยมพี่น้องชาวไตมานั่งฟังธรรมเนี่ย ในวันๆทำงาน เหมือนหลายคนเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมาทำงานกว่าจะเข้าบ้านมาเหนื่อยมากครั้นจะหยุดทำงาน แล้วปฏิบัติอย่างเดียวมันก็ยังไม่ใช่วิสัยของเรา เราเลยบอกว่างั้นโยมบรรลุธรรมเนี่ยต้องบรรลุในข้อที่3ก็คือบรรลุเพราะการเข้าใจในทุกสรรพสิ่ง แต่การบรรลุธรรมในการเข้าใจทุกสรรพสิ่งโยมจะต้องสร้างทางไว้3ทาง เพื่อไปสู่ทางสุดท้าย โยมลองฟังมาภาพดูว่าโยมตอนนี้สร้างไว้กี่ทางแล้ว ไอ้ทาง3ทางนี้เรียกว่าพลัง3ก้อนนี้มันจะเพียงพอมันจะเป็นเชื้อเพลิงเพียงพอที่จะทำให้เรา ต้องพูดว่า ทาง3ทางนี้จะเป็นเชื้อเพลิงที่ประกอบกันไปแล้วจะกลายเปรียบเสมือนกับเป็นน้ำมันให้รถมันแล่นได้พูดอย่างนี้ดีกว่า ถ้าโยมสร้างได้2ทางไอ้ตัวน้ำมันก็ไม่เกิดเพราะธาตุหรือสารประกอบมันไม่ครบ ทางที่หนึ่งที่โยมต้องสร้างเลยก็คือสร้างหลักของจิต โยมสร้างหรือยัง ทางที่สองที่โยมต้องสร้างคือ โยมจะต้องทำอะไร เมื่อสร้างหลักของจิตเสร็จปุ๊บ โยมจะต้อง รู้จักการสร้างอริยทรัพย์ อันที่สาม สร้างหลักของจิตไม่พอสร้างอริยทรัพย์ไม่พอเนี่ยที่เราคุยกันปีนี้ทั้งปีเลย เอาสองสิ่งนี้มารวมกันเพื่อสร้างญาณวิถี เพื่อที่จะไปสู่ทางสุดท้ายคือทำพระนิพพานให้แจ้ง สามทางนี้นะสร้างหลักของจิตนะ สร้างอริยทรัพย์นะสร้างญาณวิถีนะ โยมว่าสามอย่างนี้อะไรสร้างยากสุด สร้างหลักของจิตสร้างอริยทรัพย์สร้างญาณวิถี โยมว่าอะไรสร้างยากสุด ถ้าตัวไหนที่หาได้ยากที่สุด เมื่อกี้ตอบว่า ญาณวิถี อริยทรัพย์สร้างง่ายมากวันนี้หลายคนเลยทุกบุญที่สร้างโยมสร้างญาณวิถีโยมสร้างอริยทรัพย์หมดแล้ว เงิน5 บาท10 บาท20 บาทไม่เสียดายเลยให้คนแก่ไปด้วยจิตบริสุทธิ์เนี่ยสร้างอริยทรัพย์ สร้างหลักของจิตไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงก็เอาคำตั้งจิตของวัดไปอ่านเลย ไม่รู้จะเริ่มต้นสร้างหลักของจิตยังไงก็ถวายสัง กายนี้สังขารนี้กับองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเลย แต่อีกอย่างหนึ่งนี่มันยากที่สุดเลยก็คือเอาบุญที่สร้างไว้เอาหลักที่สร้างไว้มาสร้างเป็นญาณวิถี ยากมาก ตรงนี้ ทุกวันนี้โยมกำลังเริ่มต้นสร้างญาณวิถีให้จิตของตัวเองไหม เดี๋ยวนี้เนี่ยหลายคนเริ่มแล้วว่าทุกบุญที่ลูกได้สร้างเมื่อก่อนเนี่ยเราอธิษฐานจิต เราอธิษฐานจิตว่าบุญที่ลูกได้สร้าง ขอให้ลูกเป็นผู้ที่มีสติปัญญาบารมี ตอนนี้ถ้า ชีวิตหนึ่งชีวิตนะโยมคนไหนที่ชีวิตยังติดทางโลกก็ขอให้ บุญที่ลูกได้สร้างให้ลูกมีสติปัญญาบารมี แต่วันไหนรู้สึกว่า ทางโลกของโยมเนี่ยเริ่มจะอยู่ตัว และอยากจะเริ่ม อยู่ตัวหนึ่ง เริ่มที่จะไม่ไปแสวงหามากกว่านี้แล้ว และสองชีวิตของโยมเริ่มแสวงหาความสุขของจิตแล้วให้โยมเปลี่ยนคำอธิษฐานไม่สติปัญญาบารมีแล้วนะทุกบุญที่ลูกได้สร้างขอให้เป็นญาณวิถีเพื่อให้ลูกบรรลุธรรม ในชาติปัจจุบัน อันนี้ไวเลย สติปัญญาบารมีเนี่ยขอได้ ดังนั้นเวลาโยมจะอธิษฐานเนี่ยขอเนี่ย อย่าไปเอาคำอธิษฐานของครูบาอาจารย์ไปขอเลยหรือไปฟังคำอธิษฐานของคนอื่นมาขอหรือ ไปเขียนไปจดคำอธิษฐานนู่นอธิษฐานนี่ไปขอ โยมอยากรู้ว่าตัวเองตอนนี้จิตของโยมอยู่ในระดับไหนเนี่ยกลับไปที่บ้านวันนี้นะก่อนนอนนะอยู่บนเตียงแล้วนะโยมลองตั้งสติ อธิษฐานดูสิ ลองสวดมนต์สักหน่อยก็ได้ทุกบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำในวันนี้ขอให้เป็นปัจจัยเปิดโลกทางโลกของเราทางไหนบ้างโยมลองอธิษฐานทางโลกของโยมดูสิ คุณโยมรู้ไหม คนที่จิตมันนิ่งคนที่จิตมันเข้าใจทุกสรรพสิ่งแล้วเนี่ยเวลาเขาขอนะโยม มันจะเก็บละเอียดของจิตขอสั้นๆง่ายๆคุณโยมขอว่าอะไรรู้ไหม ขอให้ทางโลกเจริญ ขอให้ทางธรรมสว่างแค่นี้จบแล้ว อันนี้คือคำอธิษฐานจิตของคนที่เก็บรายละเอียดของจิตได้แบบละเอียดมากนะ ขอแค่นี้เลย แต่ถ้าคนไหนที่ยังเก็บรายละเอียดของจิตได้ไม่มากพอเนี่ย สาธุพรุ่งนี้จะทำอย่างนั้น ลูกขอให้เกิดอย่างนี้ จะค้าขายขอให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ไปตั้งแผงขายของก่อน พอตั้งแผงขายของลูกค้ายังไม่เข้ายกมือ10 นิ้วท่วมหัวก่อน สาธุขอกุมารเลี้ยงน้ำแดงก่อน ทุกอย่างเนี่ยเริ่มคือเก็บรายละเอียดของจิตเนี่ยยังไม่ได้ จะอธิษฐานสั้นๆอย่างนี้ไม่ได้ แล้วโยมนี่ไม่เข้าใจรายละเอียดของจิต แล้วโยมเอาไปอธิษฐานอย่างนี้นะ ว่าขอให้ธรรมของลูกเนี่ยขอให้ทางธรรมขอให้โลกเจริญ ขอให้โลกทางโลกเจริญ ขอให้ธรรมของลูกสว่างเนี่ยสงบเนี่ยโยมจะติดค้างอยู่ในใจว่าแล้วมันจะเจริญยังไง แล้วมันจะนิ่งจะสว่างยังไง โยมจะเก็บมาคิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ยังไง ถ้าโยมยังรู้สึกว่าอธิษฐานคำนี้ลงไปแล้ว จิตของโยมยังตั้งคำถามว่ามันจะเป็นยังไงต่อ โยมก็ไม่ต้องอธิษฐานอย่างนี้ ไปอธิษฐานให้มีสติปัญญาบารมี ถ้าข้ามสติปัญญาบารมีได้แล้ว โยมถามมาภาพว่าพระอาจารย์ เมื่อพระอาจารย์สอนว่าทำทุกครั้งไม่ต้องไปขออะไร การขอสติปัญญาบารมีมันก็เป็นการขออย่างหนึ่งใช่ไหมก็บอกว่าใช่ แต่มันเป็นการขอที่เรียกว่าเพื่อหลุดพ้นก็ไม่ผิด แต่เมื่อมาวันนี้ก็สอนต่อว่าถ้าโยมจะไม่เอาสติปัญญาบารมีแล้ว มันมีเพียงพอแล้วอะโยมรู้ได้ยังไงว่าโยมมีสติปัญญาบารมีเพียงพอแล้ว อะไรเป็นตัววัด โยมมีความสุขในชีวิต โยมสามารถข้ามปัญหาในชีวิตได้ จิตของโยมเย็นขึ้น ทำอะไรมีสติมากขึ้น คิดก่อนทำมากขึ้น อันนี้แปลว่าสติปัญญาบารมีในชีวิตของโยมเพียงพอแล้ว แต่ถ้าโยมยังหัวร้อนทำอะไรฟึดฟัดทำอะไรท้าตีท้าต่อยทำอะไรแล้วเถียงแบบข้างๆคูๆยังไม่ยอมรับความผิดของตัวเอง อันนี้ต้องอธิษฐานให้จิตในของเรามีสติปัญญาบารมีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แต่ถ้าทุกข้อที่กล่าวมาไม่มีเต็มแล้วมีความสุขแล้วผ่านได้แล้วโยม เปลี่ยนจากสติปัญญาบารมีเป็นทุกบุญที่ลูกได้สร้าง ขอให้เป็นญาณวิถีให้ลูกบรรลุธรรมในชาติปัจจุบัน ธาตุสามธาตุจะประกอบรวมกันกลายเป็นพลังชีวิตผลักดันจิตของเราให้ก้าวข้ามวัฏสงสารได้ธาตุทางที่หนึ่งก็คือสร้างหลักของจิต ธาตุอันที่สองที่โยมต้องทำก็คือ สร้างอริยทรัพย์ให้เป็น อันที่สามก็คือสร้างญาณวิถีให้เป็นทุกวันนี้โยมติดแค่ธาตุสุดท้ายหาไม่เจอคือสร้างญาณวิถี ถ้าโยมสร้างญาณวิถีไม่เป็นวิธีการง่ายที่สุดของการอธิษฐานจิตโยมต้องให้จิตของโยมนั้นมีสภาวะอยู่3อย่างสิ่งนั้นคืออะไรโยมตอบมาสิที่บอกไป1นิ่ง2เย็น3เปี่ยมปัญญา จิตที่นิ่ง จิตที่เย็น จิตที่เปี่ยมปัญญาเป็นจิตที่อธิษฐานแล้วสำเร็จแน่นอน จิตโยมจะนิ่งจิตโยมจะเย็นจิตโยมจะเปี่ยมปัญญาไม่เกี่ยวว่าโยมต้องนั่งสมาธิอย่างเดียว โยมจะไปขอพร เจ้าแม่กวนอิมจะไปขอพรพระพิฆเนศจะไปขอพรพ่อแก่จะไปขอพรครูบาอาจารย์รูปไหนก็ตาม หลวงพ่อทันใจที่ไหนก็ตามก่อนโยมจะอธิษฐานจิตอ่ะโยมไปถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยไปด้วยความเหนื่อยถามตัวเองตอนนี้นิ่งหรือยัง เย็นหรือยัง เปี่ยมปัญญาหรือยังถ้ายังปุ๊บโยม ทำอะไรก็ได้ที่ทำให้นิจริตที่มันถูกกับจริตของเราอ่ะเดินกินกาแฟ ทอดอารมณ์ นั่งคุยธรรมะหรืออะไรก็ได้ที่ทำให้จิตของโยมเกิดขึ้นคือนิ่งเย็นมีปัญญา แต่ถ้าโยมแต่โดยส่วนใหญ่นะโยมทำไมมันไม่สำเร็จรู้ไหมบางครั้งมันนิ่งอย่างเดียว เข้าใจเนาะ บางครั้งมันนิ่งอย่างเดียวอธิษฐานเนี่ย 100% ก็100 หาร 3บางครั้งก็เย็นอย่างเดียว บางครั้งก็มีปัญญาอย่างเดียวจำได้ว่าพระอาจารย์สอนอะไรเอาอันนี้แหละแต่ไม่นิ่งแล้วก็ไม่เย็น ทำไมไม่เกิดก็เพราะมันนิ่งอย่างเดียว บางคนก็เย็นอย่างเดียว บางคนก็มีปัญญาอย่างเดียวรู้หมดต้องไหว้พระเจ้า ก่อน รู้หมดว่าต้องอธิษฐานครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์คุมสังขารก่อนรู้หมดเลยวิธีการนี่มีปัญญาอย่างเดียวเลยนะแต่ไอ้นิ่งมันไม่มีอ่ะไอ้เย็นมันไม่มีอ่ะ แล้วโยมจะทำยังไงก็ได้วิธีการไหนก็ได้ที่ทำให้จิตของโยมนั้นนิ่ง เย็น มีปัญญานี่ต่างหากคือลักษณะของจิตที่จะอธิษฐานขอได้แม้กระทั่งเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง ไอ้ที่ว่ามาเนี่ยมันคือญาณวิถีชั้นหยาบที่สุด หยาบที่สุด อาภาพสอนโยมในวันพระที่ผ่านมาจำได้ไหม กระปุกออมสิน หยอดกระปุกไว้ 1,000 บาททุกวัน อาจจะใช้เวลา 1,000 บาทเนี่ย ถ้าวันละ10 บาทกี่วัน100 วัน100 วันหย่อนกระปุกออมสินได้วันละ10 บาทได้ 1,000 บาท กับ 1,000 บาทที่ควักจากกระเป๋าณขนาดนี้ ทำบุญเลย ได้บุญเท่ากันไหม แต่พระบอกที่วันพระที่ผ่านมาจำได้ไหม ได้บุญเท่ากันไหม เท่ากัน เท่ากันนะ บริสุทธิ์เหมือนกันไหม เหมือนกัน อานิสงส์ได้เหมือนกันไหม เหมือนกันแต่ที่ไม่เหมือนกันคืออะไร ความหนาแน่นของบุญอาภาพเปรียบความหนาแน่นของบุญก็คือทอง1 บาทตีโป่งกับทอง1 บาทไม่ตีโป่ง1 บาทเลย เอา1 บาทเส้นแค่ไหนแค่นั้นเอามาใส่เลยแต่บางคนนี่1 บาทเหมือนกันนะบอกอยากได้เส้นใหญ่ๆอะไรมีโอกาสขาดได้เหมือนกันทองราคาเท่ากันไหมเท่ากัน เป็นทองเหมือนกันไหมเหมือนกันขายที่ไหนราคาได้เหมือนกันได้เหมือนแต่ความหนาแน่นของบุญมันต่างกันโยม ทำไมต้องมีความหนาแน่นของบุญที่ต่างกันเวลากรรมมันมาตัดรอนไงโยม เวลากรรมมันวิ่งมาชนแรงๆอ่ะ ถ้ากรรมทำหน้าที่แค่อย่างเดียวเนี่ยโยมปลอดภัยนะ แต่ถ้ามันทำหน้าที่ครบ4 อย่างเนี่ยโยม ปิดกั้นขัดขวางฉุดรั้งบีบคั้น ทุกวันนี้เจ้ากรรมนายเวรของโยมทำหน้าที่แค่ข้อ2 ข้อนั้นเองนะทุกวันนี้โยมรู้ไหม ไม่ปิดกั้นก็ขัดขวางไม่ขัดขวางก็ฉุดรั้งไม่ฉุดรั้งก็บีบคั้น เจ้ากรรมนายเวรของโยมเนี่ย ทำหน้าที่เนี่ยแค่1 อย่าง 2 อย่าง แต่คนไหนก็ตามที่เจ้ากรรมนายเวรทำหน้าที่ครบ4 อย่างนะโยม มันจะเกิดข้อที่5ขึ้นมาเป็นข้อพิเศษที่อาภาพบอกโยมไปคืออะไรเอาให้ตาย คำว่าเอาให้ตายนี่ เจ้ากรรมนายเวร ไม่ได้เอาเราให้ตายนะเราจะตายเอง เพราะมันมาที่4 ข้อ ตัดปุ๊บ บุญมันมีอริยทรัพย์มันมีทาง3 ทางมันมีอะโยม ทำไมยังถึงนิพพานไม่สักทีรู้ไหมเพราะไอ้ทาง3 ทางนี้ สร้างญาณวิถีก็ยังไม่ค่อยเป็นเนาะสร้างหลักของจิตยังไม่ค่อยแน่นเนาะสร้างอริยทรัพย์ไม่ค่อยแน่นเนาะทางสามทางนี้ถูกกรรมเวรตัดรอนอยู่โดยตลอดเวลาเราจึงต้องกลับมาเกิดอยู่อย่างนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่อย่างนี้ เพราะโยมสร้างหลักของจิตเป็น สร้างอริยทรัพย์เป็นสร้างญาณวิถีพอเป็นบ้างแต่กำลังจะมุ่งไปถึงนิพพานเนี่ย ปรากฏว่าโยมไม่ไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับกรรม พอกรรมมันมาตัดรอนเสร็จปั๊บ โลกกระทบ ธรรมกระเทือนทันทีโยม นี้เป็นต้น โยมลองกลับไปพิจารณาตัวเองดู ว่าเราสร้างปัจจัยครบ3ทางหรือยัง สร้างอริยทรัพย์หรือยัง ทุกวันนี้โยม คำว่าสร้างญาณวิถีเนี่ยภาพบอกแล้วไง แบบหยาบที่สุดก็คือถวายทานไว้ภายภาคหน้าไงล้านนาเรา ทำบุญเนี่ยไม่รู้จะอุทิศให้ใครแล้วเขียนเลยขอทำบุญไว้ภายภาคหน้าเนี่ยมันคือการสร้างญาณวิถีญาณหนึ่ง ญาณหนึ่ง ไปภายภาคหน้าเป็นเสบียงบุญแต่การสร้างญาณวิถีทางธรรมนี้มันเป็นการสร้างญาณวิถีเพื่อให้จิตมันมีทางเดิน โยมหลาบอกว่าช่วงนี้ญาณวิถีมาแรงเพราะอะไรเพราะโยมหลากลับไปที่บ้านโยมหลาตั้งจิตเลยทุกบุญที่โยมหลาทำขอให้เป็นญาณวิถีเนาะโยมหลาบอกช่วงนี้ อะไรก็ตามไอ้หาให้เป็นให้ทุกบุญที่พระเจ้าได้สร้างอ่ะให้เป็นญาณวิถี ให้พระเจ้ามีโอกาสได้บรรลุธรรมนะโยม ทำไมคุณโยมต้องบรรลุธรรมรู้ไหมเมื่อโยมบรรลุธรรมไอ้สมบัติทางโลกทั้งมวลมันจะมาเอง เห็นครูบาอาจารย์ไหม ปฏิบัติถึงที่นะโยมไม่ต้องห่วงหรอกทางโลกมันจะมาเติมเต็มเอง มันจะมาเติมเต็มเอง แต่ทุกวันนี้เราไปทางโลกสัก 100% ทำอีกกว่าจะมาเนี่ยก็ต่อเมื่อเอามือพาดหัวแล้ว อาภาพบอกโยมทุกครั้งนะทำบุญตอนที่มีบุญ ปฏิบัติธรรมตอนที่อะไร ทำบุญตอนที่ยังมีเงิน ปฏิบัติธรรมตอนที่ยังมีบุญ เวลาโยมปฏิบัติธรรมตอนที่ยังมีบุญเนี่ยทุกจิตที่โยมอธิษฐานมันจะมีพลัง ลองโยมไม่บุญหดหายดูสิ ปัญหาตกงานเครียด ทุกอย่าง โยมลองมาปฏิบัติธรรมดูสิโยมพลังจิตของโยมมันเบามากนะ เบามาก ทำบุญตอนที่ยังพอมีเงินเพราะจะสามารถเอาเงินไปต่อบุญได้หรือทำงานตอนที่ยังมีเงินเอาเงินไปต่อเงินได้มันจะสามารถทำให้จิตของโยมพลังของโยมอยู่ในสามธาตุหลักของการสร้างญาณวิถี ของจิตของโยมไม่ได้ บางคนอ่ะทำแต่อริยทรัพย์ บางคนอ่ะทำแต่สร้างหลักของจิตญาณวิถีไม่สร้างกรรมตัดรอนปุ๊บเรียบร้อยแล้วโยม ตาย บุญเยอะ บางคนบอกทำไมบุญมันเยอะน้องตายก็เพราะเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรทำหน้าที่อยู่ปิดกั้นขัดขวางฉุดรั้งบีบคั้น หนักเลย หนักนะโยมนะ การปฏิบัติธรรมเท่านั้นเป็นวิถีทางเดียวที่จะให้จิตของโยมนั้นสามารถเข้าใจ ธรรมะ สิ่งเหล่านี้ได้